นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เยาวชนคนคีตะดนตรี อบจ.ราชบุรี ประกวดดนตรีและขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เยาวชนคนคีตะดนตรี อบจ.ราชบุรี ประกวดดนตรีและขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางบุญยิ่งนิติกาญจนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสอง ดอกเตอร์กาญชาญ รังสีวรรธนะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายดุสิต จิรภัทรากร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรมดังกล่าว โดยกิจกรรมเยาวชนคนคีตะดนตรี อบจ.ราชบุรี ประกวดวงดนตรีและขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์มีกลุ่มเป้าหมายคือเด็กนักเรียนและเยาวชนอายุไม่เกิน สิบแปด ปี โดยมีทีมที่สมัครเข้าร่วมการแข่งขันประกวดประเภทวงดนตรีสากลจำนวน สิบเอ็ด ทีม และประเภทขับร้องเดี่ยวจำนวน สี่สิบ คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพและทักษะการเป็นผู้นำเชิงสร้างสรรค์ของเด็กและเยาวชน สร้างภูมิคุ้มกันในตนเองและสามารถใช้เป็นแนวทางในการดำรงอยู่ในสังคมอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดี รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากอบายมุข สิ่งเสพติด และสิ่งยั่วยุที่ไม่ดีอื่นๆ และได้มีเวทีแสดงออกถึงความสามารถ และศักยภาพด้านดนตรี และการขับร้องเพลง ที่จะสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง ครอบครัว โรงเรียน ชุมชน และจังหวัดต่อไป ในโอกาสนี้นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนางบุญยิ่งนิติกาญจนา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสอง คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ได้มอบโล่รางวัล และเงินรางวัลให้กับผู้ที่เข้าประกวดในครั้งนี้